วันนี้ผมจะมารีวิว รีวิวอิกากุริแบบรวบรัด skill แรกส่ง skill ที่สอง เอ่อ สไลด์แล้วกันเขาเรียกว่าแย่ง skill สองแย่ง ultimate โอ้ฉันนี่ไงแหละ
神が救わぬなら俺が救う。邪魔する神が。
อาจจะบังนิดหน่อย skill แรกที่เปลี่ยนไป skill นี้ skill นี้จะทำให้ติด slow เป็นเวลานานแล้วเราจะได้ลูกบอลมาอยู่ในมือ มองพาร์ทก็คือมองพาร์ทเหมือนเดิม และ skill ถัดไป skill ที่สอง skill ท้ายแหละ skill นี้จะทำให้ติด slow skill นี้ทำให้ติด slow เป็นระยะเวลานานมาก และบอลจะได้ที่ตัวเรานานขนาดไหน ไปดู นี่คือ มันติดนานแต่ว่าผมวิ่งช้า ขอจบการรีวิวอิกากุริแบบรวบรัดเพียงแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย